ถือเป็นนักธุรกิจสาวไฟแรงนะคะที่อายุยังน้อยแต่ว่าประสบความสำเร็จแบบสุดๆ แถมยังสร้างรายได้ให้กับตัวแทนของแบรนด์ได้อย่างมากมายเลยล่ะค่ะสำหรับสาวเมย์ พิชญ์นรีนะคะนักธุรกิจสาวพันล้านเจ้าของแบรนด์ Primaya ที่ล่าสุดจัดงานฉลองความสำเร็จของแบรนด์พร้อมจัดงาน Birthday Private Party นะคะให้กับตนเองไปเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาที่ผ่านมา ณ The Cassette Sky Bar นะคะโรงแรม So Bangkok พร้อมเปิดเผยถึงเคล็ดลับความสำเร็จนะคะในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จจากแบรนด์อาหารเสริม Primaya มากว่า ห้า ปีให้ได้ทราบกันอีกด้วย
ค่ะ ก็ธุรกิจหลักๆที่เมย์ทำอยู่นะคะ ก็เป็นธุรกิจออนไลน์ค่ะ เป็นแบรนด์ Primaya นะคะ ส่วนออฟไลน์ก็จะมีหอพัก แล้วก็เอ่อร้านทำเล็บนะคะ แล้วก็ล่าสุดเมย์เปิดคลินิกเป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็มีแผนที่จะขยายสาขาเนี่ยประมาณ ห้า สาขาในปีนี้ค่ะ Primaya เราก็อยู่ในตลาดมา ห้า ปีแล้วนะคะ ที่ยอดขายมันเยอะ แล้วก็มาอย่างต่อเนื่องขนาดนี้เป็น เป็นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือสินค้ามันได้คุณภาพด้วยหนึ่ง แล้วก็อยู่ในตลาดมานานด้วย แล้วก็พอแบบปีนี้เราได้ตัวแทนที่เก่ง เราได้สินค้าที่ดี บวกกับจังหวะ บวกกับโอกาสเนี่ยค่ะ มันก็ไปถึงยอดที่ตั้งไว้อะค่ะ คือหลักๆเนี่ยเราก็อยู่กัน กันด้วย ด้วยแบบว่า ด้วยใจก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วบวกกับสินค้าที่ดี บวกกับกำไรที่มันสามารถเลี้ยงชีพได้ บวกกับโบนัส บวกกับการที่เอาใจใส่เลี้ยงตูดูตัวแทนตลอด อย่างเช่นวันนี้ค่ะ ก็จัดงานให้ตัวแทนด้วยส่วนหนึ่งอย่างเงี้ย เขาก็มันก็ทำให้มันเป็นสิ่งที่แบบผสมกันอย่างละนิดละหน่อย เขาก็ อยู่กับเรานาน ก็ช่วยให้ธุรกิจเราปังไปด้วย สินค้าที่ดี ตัวแทนที่ดีที่เก่ง ก็ ก็ปังมาจนถึงวันนี้ค่ะ ทำให้แบบยอดมันก็ทะลุ ห้าร้อย ล้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปเรื่อยๆ ก็ ก็ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ เอา ก็ดู ดูคนในบ้านเรา คือตัวแทนเราเนี่ย ถ้าเขาแบบ สามารถเลี้ยงชีพได้ เอ่อ ถ้าเขาอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยาก ถ้าเขาขายดี เขาทำได้ เราก็ตั้งเป้ากันไปด้วยกันเงี้ย ก็ไปพันล้านหมื่นล้านนั่นแหละค่ะ ค่ะ คือ Primaya ก็โตมาจากอาหารเสริมลดน้ำหนักนะคะ ก็ตอนนี้ก็ ก็จะมาเป็นกาแฟลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่หลักๆเมย์ก็ เมย์ เมย์จะเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ ไม่ได้ต้องการสินค้าที่เยอะขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าต้องการแต่ละตัวที่ออกมาเนี่ยให้มันดีจริงๆ เราก็ไม่ ไม่ได้มองว่าจะแตกลายอะไรเยอะแยะ แต่ว่ามุ่งเน้นให้สินค้าที่มีอยู่เนี่ยพัฒนามันให้มันดีที่สุดดีกว่าค่ะ ส่งออกอะคือเราจะดังในของ ในเรื่องของในส่งอะแบบในแถบเพื่อนบ้านอยู่แล้ว กัมพูชา ลาว พม่าเนี่ยเราก็คือส่งอยู่แล้วค่ะ ซึ่งจริง Primaya นอกจากเราจะโตในตลาดไทยมากๆแล้วเนี่ย เราก็ยังโตในตลาดกัมพูชามากๆเหมือนกัน กัมพูชาก็เป็นสินค้า คือลูกค้าก็รู้จักเราเยอะมากๆเหมือนกัน หลักๆเนี่ยปีนี้ถ้านอกจากกัมพูชาที่เมย์มองแล้วก็น่าจะเป็นลาวกับพม่าค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยเปลี่ยนชีวิตจากแบบ จากดินสู่ดาวจริงๆ เปลี่ยนทั้งตัวเจ้าของแบรนด์นะคะ เปลี่ยนทั้งตัวตัวแทนด้วย ออนไลน์มันเป็นอะไรที่แบบลงทุนไม่ต้องไม่ได้เยอะมาก แต่สามารถสร้างรายได้ได้แบบมหาศาลอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ คือจริงๆแล้วเมย์ก็เป็นคนธรรมดา เป็นเด็กบ้านนอกธรรมดานั่นแหละ ก่อนที่จะมามีชีวิตที่แบบหรูหราหรือว่ามีชีวิตที่แบบ luxury ขนาดเนี้ย เราก็เป็นเด็กที่ติดดินมาก่อน แต่ว่าพอวันหนึ่งที่ธุรกิจมัน success มันสามารถเลี้ยงดูครอบครัวมันทำให้ตัวแทนเนี่ยเขามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ก็มาตอบแทนตัวเองแหละ เพราะว่าตลอดระยะเวลา ห้า ปี เจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยเมย์ก็ก้มหน้าทำงานจนไม่ได้ใช้เงินเลย พอวันนี้เราก็โอเคมาเปิดตัวแหละว่า เราก็มีแล้วนะ เราก็พร้อมที่จะเปย์ตัวเองแล้วนะ เราก็พร้อมที่จะแบบลองทำอะไรใหม่ๆ ลองทำอะไร ลองกินอะไรที่ไม่เคยกิน ลองไปเที่ยวที่ไม่เคยไป ลองนั่งเครื่องบินส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็จะตอบแทนตัวเอง ตอบแทนทุกคนที่สู้ด้วยกันมาเนี่ยค่ะ ก็ ก็แบรนด์ Primaya นะคะ ก็มีตัวแทนอยู่ทั่วประเทศ จะสมัครมากับตัวแทนจำหน่าย หรือว่าสมัครทางตรงมากับบริษัทเลยก็ได้ ก็ลองดูรีวิวก่อนก็ได้ค่ะ ลองซื้อไปใช้ ลองซื้อไปทานนะคะ แล้วถ้าดีแล้วก็ค่อยเข้าเป็นตัวแทน ค่อยเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ